ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะก่อนที่นายกจะเดินทางไปเยือนญี่ปุ่นนะคะนักข่าวก็ไปรอถามนอกเหนือจากวาระที่จะไปญี่ปุ่นแล้วคุณอัชวินนักข่าวไปรอถามนายกเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีกระแสข่าวบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ขออนุญาตคสช.เดินทางไปที่ฮ่องกง
ครับ ครับ
วันนี้ล่ะค่ะวันเดียวกันกับที่นายกจะไปญี่ปุ่นนะคะแต่กระแสข่าวบอกว่าคสช.ไม่อนุญาตนะคะล่าสุดก็เป็นการชี้แจงอย่างชัดเจนจากทางคสช.และโฆษกกองทัพบกนะคะพลเอกวินธัยสุวารีพูดถึงกรณีที่มีข่าวว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศในวันที่
วันเดียวกันเลยนะ ครับ
8 กุมภาพันธ์จะไปฮ่องกง 1 สัปดาห์นะคะก็คาดว่าจะไปพบกับพี่ชายก็คือคุณทักษิณชินวัตรนะคะกรณีนี้ทางคสช.ชี้แจงบอกว่า
ครับ
มีการขออนุญาตมาถ้ามีการขออนุญาตมาคงจะต้องพิจารณาทบทวน
ครับ
อย่างไตร่ตรองแบบละเอียดเลยนะคะต้องใช้เวลามากไม่เหมือนกับช่วงที่ผ่านมานะคะต้องนำองค์ประกอบเรื่องของเหตุผลทั้งเจตนาส่วนตัวและเจตนาทางกฎหมายเข้ามาพิจารณาด้วย ในขณะนี้เองก็เป็นการเข้าสู่กระบวนการในทางคดีอาญาคือคุณยิ่งลักษณ์นี่มีคดีอยู่นะคะที่ทางอัยการสูงสุดนั้นส่งฟ้องเรื่องของคดีทุจริตจำนำข้าวดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะเพราะอาจจะส่อเจตนาว่าจะหลีกเลี่ยงการดำเนินคดีหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะคะดังนั้นทางคสช.ก็บอกว่าต้องประสานงานขอแนวทางที่เหมาะสมสอดคล้องกับข้อปฏิบัติทางกฎหมายกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะคสช.บอกว่าจะใช้ดุลพินิจอย่างรอบคอบเพื่อให้เกิดความสะดวกกับผู้ขออนุญาตและไม่กระทบกับกระบวนการทางคดีนะคะก็ตอบอย่างค่อนข้างระมัดระวังนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ส่วนก่อนหน้านี้นะคะก็มีความคิดเห็นออกมาผ่านสื่อเช่นเดียวกันนะคะว่ามีทางด้านที่คณะทำงานที่เป็นผู้ช่วยของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นพูดถึงว่าถ้ากรณีคุณยิ่งลักษณ์ขออนุญาตไปต่างประเทศนั้น
ครับ
ขอไม่ได้นะคะเพราะว่ามีคดีอยู่และคสช.ก็อนุญาตไม่ได้เพราะว่ามีความเสี่ยงต่อเรื่องของเจตนาที่จะเดินทางไปแล้วไม่เดินทางกลับอีกเลยเนี่ยนะคะเพราะมีคดีอยู่นะคะดังนั้นก็เป็นสิ่งที่จะต้องพิจารณากันอย่างหนัก
ครับ ครับ
เรื่องนี้เองนะคะทางนายกพอถูกนักข่าวถามก็ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นละค่ะโดยบอกว่าให้ไปอ่านหนังสือพิมพ์ดูนะหนังสือพิมพ์เขาเขียนว่าอย่างไรก็ แสดงว่าตามนั้นแหละ
ก็ตามนั้น ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของนายกก่อนที่จะเดินทางออกไปญี่ปุ่นนะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนังสือพิมพ์ว่าอย่างไรก็ตามนั้น
ตามนั้นนะคะ
ครับ